มาแล้วครับคุณผู้ชมใครหาอยู่รีบเลยนะครับ Vios ตัวท็อปสุดนะครับ หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันสิบเก้า คุณผู้ชมคันนี้มาสวยเนียนกริบเลย เพิ่งเข้ามาใหม่ถึงร้านยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียว สภาพรถสดๆ คลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียด แล้วก็ให้ดูด้วยสภาพรถสดๆเป็นยังไง ไล่ดูโครงสร้างให้ทุกจุดตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังผมไล่ดูให้หมดเลยเนี่ยหัวน็อตแก้มเดิมๆไม่เคยขยับหัวน็อตคานเดิมๆนะครับฝากระโปรงหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากและท็อปสุดนะครับเห็นล้อแม็กไหม two-tone ปัดเงาลายใบพัดนะครับเดี๋ยวดูภายในเดี๋ยวดูภายในนะครับนี่ นะฮะภายในสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตดำแดงนะครับแผงประตูก็ดำแดงและที่สำคัญได้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะครับมีกล้องหน้ามาให้จากศูนย์นะครับกล้องหลังกล้องถอยมีมาให้จอ touch screen แอร์ออโต้คลิปนี้ผมไล่ดูให้ละเอียดนะเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยคงสภาพเดิมนะครับผมไล่ดูคลิปให้ละเอียดใครสนใจเนี่ยนานๆมันจะเข้ามาทีนะผมแนะนำนะครับรอยคลิประบบโรงงานมีอยู่ครบถ้วนหมดเลยสภาพรถเนี่ยสวยสดงดงามมากคุณผู้ชมคันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหา Vios ตัว High อยู่นะฮะคันนี้ High ปีสิบเก้าตัวท็อปสุดไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับผ่อนเริ่มต้นดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย ฟรีดาวน์นะครับ หกพันแปดร้อย ฟรีดาวน์เท่านั้นนะครับถ้าสนใจอยู่นะครับไปดูต่อในคลิปและดูให้จบด้วยนะครับไปครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสวัสดีพี่ๆนะครับที่สนใจ Toyota Vios นะครับพบกันกับผมอีกเช่นเคยในช่อง บิว วีออส มือสองนะครับและผมบิวเพชรยนต์นะครับวันนี้มีหนึ่งคันสวยๆหล่อๆคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้เพิ่งเข้ามาใหม่แตะร้านหมาดๆยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับยังไม่ได้ล้างขัดสีเลยเมื่อกี้ให้น้องๆทีมช่างนะครับฉีดน้ำล้างฝุ่นออกเท่านั้นเองและผมมาถ่ายให้พี่ๆได้ดูเลยนะครับต้องรีบนิดนึงเพราะว่าคันนี้ผมบอกเลยนะว่าผมตื่นเต้นมากกับการรีวิวรถคันนี้เพราะว่านานๆมันจะเข้ามาทีนึงนะครับรุ่นนี้โฉมนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าท็อปที่สุดแล้วนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High ปี สองพันสิบเก้า ครับคุณผู้ชมรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับไม่มี รุ่นไหนท็อปกว่านี้แล้วสำหรับ Toyota Vios นะครับป้ายแดงออกห้าง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมวันนี้เพชรยนต์เอามาเข้ามาขายนะครับในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นคุณผู้ชม ถ้าเกิดติดตามช่องผมอยู่เนี่ยจะทราบดีอย่างคันล่าสุดที่ผมขายไปเนาะสีขาวตัวไฮเนี่ย นะครับขายไปที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมวันนี้นะครับเวลานี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคุณผู้ชมเราขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับถ้าสนใจนะครับ Vios ตัวท็อปสุดรุ่น High นะครับคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับราคา สามแสนแป หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้องรีบโทรนะฮะถ้าสนใจต้องรีบโทรนะครับ รถมีคันเดียวนะคุณผู้ชม แนะนำให้รีบโทรนะครับ ถ้าสนใจคันนี้เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเป็นยังไง ผมจะพา <coughs> ขออภัยฮะ ผมจะพาไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ ส่วน rate ผ่อนเริ่มต้นนะครับ ผ่อนที่ หกพันแปดร้อย นะครับ เริ่มต้นนะ หกพันแปดร้อย นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย คันนี้ในลูกค้าในกลุ่มข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ไม่ต้องมีเครดิตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม ดอกเบี้ยต่ำเลยแต่ที่ สี่ ปีนะ จัดที่ สี่ ปี ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ เริ่มต้นนะฮะ พ่อค้าแม่ขายนะฮะ ขายของตลาดนัดซื้อได้นะ ซื้อได้ต่างจังหวัดซื้อได้นะครับ มีบริการฝากเซ็นถึงที่นะฮะต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับพ่อค้าแม่ขายขายของตลาดนัดนะครับขายของชำอะไรพวกนี้ซื้อรถได้เหมือนกัน แนะนำให้โทรมาหาปรึกษาผมได้เลยบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายเนาะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดู เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวท็อปสุดตัว high เนี่ยมันหายากมาก อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยปี หกหก นี้นะครับจนถึงเดือนธันวาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยผมขายไป สอง คัน เข้ามา สอง คัน ผมขาย สอง คันเลย Vios นะครับและเข้ามาวันเดียวไปเลยนะเข้ามาวันเดียว สอง คันไปหมดเลย แล้ววันนี้มาไมล์เก้าหมื่นนะครับไมล์เก้าหมื่นกับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย ผมว่าคุ้มนะได้ตัวท็อปไปเลยเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเนี่ยคำว่าตัวท็อปเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูต่อเลยนะครับผมแนะนำนะครับอย่าเพิ่งกดปิดคลิปดูให้จบถ้าคุณสนใจ Vios รุ่น High คันนี้เด็ดมากนะผิวพรรณเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความอ่าขออภัย ยังไม่ได้แบบว่าล้างขัดสีอะไรนะครับฉีดน้ำเปล่าเฉยๆเลยมาสวยเนียนกิ้งขนาดนี้เห็นล้อแม็กไหมจุดเด่นเลยนะครับล้อแม็กตัว High เนี่ยจะเป็นลายใบพัด two-tone แบบนี้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นแม็กรมดำธรรมดาเนาะถ้าเป็นรุ่น High ท็อปสุดจะเป็นแบบนี้และราคาถูกเลยนะฮะคันก่อนๆ สี่แสนกว่าทั้งนั้นเลยวันนี้มา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สภาพรถเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูนะครับเริ่มที่ไฟหน้านะฮะไฟหน้าโคมหลักนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี daytime เป็นลายไกด์ด้านบนนะครับเขาเรียกว่าไฟหรี่นะเป็น daytime running light เป็นลาย guiding นะครับส่วน daytime running light จริงๆตรงนี้อยู่นี้เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับอยู่ตรงนี้ ห้า เม็ดเลยเรียงลงมานะไฟส่องสว่างเวลากลางวันจะติดเองอัตโนมัตินะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะปิดอาจจะติดเฉพาะตอนเราเปิดไฟเนาะแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์รมดำแบบนี้สวยๆผิวพรรณด้านหน้าคุณผู้ชมผมมองว่างดงามเลยอะนะครับงดงามเลยผิวพรรณนะฮะตัวแก้มนะครับสวยๆล้อแม็กเนี่ยไล่มานะแม็กลายใบพัดนะครับห้าก้านแบบนี้ two-tone ปัดเงาโรงงานดิสเบรกสี่ล้อนะคันนี้นะครับเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ นะครับขึ้นลงทางลาดชันมีให้หมดนะความปลอดภัยนะฮะเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรกอ่า B อ่าเขาเรียกอ่าขออภัยคุณผู้ชม อี บี ดี อ่า อี บี ดี เสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะครับนึกชื่ออยู่นิดนึงขออภัยด้วยนะอ่าสำหรับล้อนะครับได้มาเป็น ปี ยี่สิบ นะครับได้มาเป็นยางปี ยี่สิบสำหรับล้อยางนะครับขอบ สิบหก นะตัวท็อปเนี่ยจะได้ขอบ สิบหก ด้วยนะครับจะไม่ใช่ขอบ สิบห้า เหมือนปกติทั่วไปแล้วจะได้เป็นขอบ สิบหก แล้วนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆหมดเลยนะสวยๆแบบนี้ นะครับ อ่าโอเคคุณผู้ชมขออภัยนะครับเมื่อกี้กล้องตัดไปนะฮะแล้วก็ผมไปสตาร์ทเครื่องมาแล้วด้วยอาจจะมีเสียงเครื่องรบกวนบ้างเล็กน้อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับต่อเลยนะเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเห็นซีลเท้าๆด้านในไหมเดิมๆแบบนี้เลยมันจะมีฝุ่นบ้างเนาะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ตามที่ผมแจ้งนะครับเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดดีๆเลยนะยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยคันนี้มาสวยเนียนแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะฮะตัวไฮเนี่ยมือเปิดจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เนาะได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วเป็นรุ่นเดียวนะครับเป็นรุ่นเดียวที่ได้เป็นโครเมียมเนาะตัวจงตัว จี อะไรพวกนี้ยังนะครับอ่าตัวไฮจะเป็นมือเปิดโครเมียมแบบนี้แล้วนะครับสวยๆเลยนี่กระจก บานหน้านะครับเดิมแท้ Toyota และกระจกเนี่ยเป็น acoustic glass นะครับเป็นกระจกนิรภัยซับเสียงสองชั้นนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วเปิดและพับปิดอัตโนมัตินะครับอ่าเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้านะกระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะสวยๆเลยคุณผู้ชมคันนี้นะ งดงามนะครับดูความเป็นตัวท็อปนะฮะได้ล้อแม็กขอบ สิบหก มาใช้งานนะครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะข้างในที่สำคัญไฮไลท์ที่สุดก็คือภายในเนี่ยแหละ Vios ตัว High เนี่ยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้และ มีลายกราฟิกสีแดงแบบนี้สวยๆนะครับรวมไปถึงแผงประตูก็เช่นเดียวกันอ่านะครับเป็นรุ่นเดียวนะฮะที่จะมีสีแดงแบบนี้นะครับทรงสปอร์ตสวยนะเบาะอ่าเบาะหนังภายในนะครับพวงมาลงพวงมาลัยนะหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับสเปคพวงมาลัยต่างๆเนี่ย อ่าเหมือนกับตัว G ตัวมิดนั่นแหละนะครับแต่แตกต่างแตกต่างกันที่ภายในนะครับแตกต่างกันที่ภายในก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้รวมถึงเบาะด้วยสวยๆแน่นๆเลยเนาะแล้วก็ได้กล้องหน้าจากศูนย์มาแบบนี้นะครับสำหรับตัวไฮจะได้กล้องหน้าติดศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะกล้องหลังมีให้แน่นอนเพราะว่ามีจอเนาะก็จะมีในเรื่องของกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยกล้องถอยนะครับ อ่ะมาไล่กันที่โครงสร้างความเดิมของตัวรถคันนี้นะครับจะได้สบายใจนะนี่ไล่มาเลยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับไล่เรียงมาทีละเม็ดทีละเม็ดให้เห็นกันชัดๆรถสภาพเดิมแน่นอนคุณผู้ชม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน และคุณผู้ชมได้ Vios รุ่น High ตัวท็อปสุดไปขับนะครับผมมองว่าโอ้โหคุ้มนะครับใครพลาดคันนี้ไปอ่ะผมบอกเลยว่าเสียดายนะเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแล้วกันรู้สึกจะเก็บยากเหลือเกินนะฮะใช้มือเดียวเก็บลำบากอ่ะไปดูต่อด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมนะครับทำสีมาหรือเปล่านี่เปิดออกมาแกะดูปึ๊บนะครับเห็นรอยคีบระบอดโรงงานไหมคุณผู้ชมอันนี้คือสีเดิมๆนะครับรอยคีบระบอดโรงงานต้องมีแบบนี้นะเม็ดอาร์คตั้งแต่เม็ดแรกไล่ไปเลยนะครับสีเดิมนะฮะสีเดิมคันนี้ นะพวกคานพวกตะเข็บไม่เคยทำสีมานะครับเม็ดอาร์คเดิมๆไล่แกะดูได้ทุกเม็ดแบบนี้เลยคุณผู้ชม สวยงามนะคันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาไล่เก็บต่ออีกทีนึงนะให้ดูกันชัดๆนะฮะว่ารถของเราที่เราเอาเข้ามาเนี่ยสวยขนาดไหนและคันนี้เป็นตัว high ตัวท็อปสุดผมเน้นเลยนะครับตัวท็อปสุดเนี่ย แม็กสวยๆแบบนี้นะฮะไม่มีรุ่นไหนแล้วที่ได้แม็กแบบนี้ตัว high เท่านั้นนะครับคันนี้มีตำหนิอยู่นิดนึงนะมันไม่ใช่ตำหนิหรอกแต่มันไม่เดิมอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือตรงปลายท่อตรงนี้นะฮะปลายท่อเนี่ยเจ้าของเดิมเขาใส่มาเป็นอ่าเป็นท่อแต่งนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องแค่นิดเดียวอะคุณผู้ชมนิดเดียวจริงๆเพราะว่าปลายท่อเราเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วเนาะไม่กี่บาทเนาะครับเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วตรงนี้ปลายท่อถ้าเกิดใครอยากได้ท่อเดิมเนาะก็ไปเปลี่ยนได้ไม่ใช่ปัญหาแต่รถเนี่ยสภาพเนี้ยมันหายากตัวไฮราคาราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย เนี่ยผมว่า หายากมากๆนะหายากมากๆและไมล์อยู่ที่ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเอง นะครับรุ่นไฮ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผมว่าสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าฝาท้ายเนี่ยมันจะต้องเปิดจาก รีโมทนะแต่ทีนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้รีโมทมันก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่ารีโมทเนี่ยจะต้องใช้ในตอนดับเครื่องเท่านั้นนะครับสำหรับรีโมทก็เป็น smart keyless แบบนี้แน่นอนว่าด้านในเนี่ยเป็นปุ่ม push start นะครับปกติแล้วรีโมทเนี่ยจะต้องมันจะใช้ได้อยู่แล้วนะแต่ต้องดับเครื่องนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตไปเปิดมือตรงนั้นเอานะครับเดี๋ยวเราเรามาไล่ดูด้านหลังกันนะครับ Vios คุณผู้ชมตัว High หัวน็อตนะครับไม่เคยขยับเลยด้านหลังหัวน็อตไม่เคยขยับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดหมดเลยนะครับนี่ ซีลเอาเล็บจิกเข้านะครับไม่เคยขยับหัวน็อตฝากระโปรงสวยเนียนกิ้ง ทั้งคันหัวน็อตไม่เคยขยับ นะครับไม่เคยขยับเลยคานด้านหลังไล่มาดู นะครับนี่คานด้านหลังเดิมๆนะฮะเดิมๆแบบนี้ นะครับสวยงามเลยคุณผู้ชมคานเดิมๆนะฮะนี่ อ่ะเปิดมาด้านหลังแผ่นอ่าแผ่นรองท้ายมีมาให้นะแผ่นรองท้ายนะครับก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมอะไรมานะครับของ Toyota ติดศูนย์มาเลยนะฮะก็ไล่ดูต่อขออนุญาตนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งแกะให้ดูด้านหลังนะครับอ่ะเปิดขึ้นมา อึ๊บนะครับซีลด้านหลังนะฮะทางมะพร้าวเดิมแบบนี้นะครับไล่เรียงไปเลยนะครับซีลทางมะพร้าวสีขาวแผงตั้งท้ายนะครับขาวๆแบบนี้จุ๊จ๊ะ รถสภาพเดิมๆคุณผู้ชมล้อยางอะไหล่มีอยู่ครบถ้วนนะฮะเครื่องมือแม่แรงผมจัดการให้หมดไม่ต้องห่วง นี่ เดิมๆซีลเดิมๆเปิดฝั่งนี้มานะครับนี่งดงาม ไล่ไปเลยนะซีลเดิมๆรีบด่วนนะครับรีบด่วนตัวไฮนะครับตัวท็อปสุดนะฮะมีอยู่คันเดียวนะครับและหายากมากๆสเปคนี้และที่สำคัญราคาถูกมาก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจรีบโทรมานะครับผมบอกเลยว่าไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้ไปแน่นอนคันนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน รีบโทรมานะฮะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถสีผิวพรรณฝั่งขวาเรียบเนียนนะฮะนี่คือรถสภาพแบบว่าเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคุณผู้ชมมือเปิดจะเป็น Smart Entry นะครับสามารถล็อกได้การกดปุ่มตรงนี้ได้นะเพราะว่ากุญแจเป็น keyless ปุ่ม Push Start ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่ม push start อยู่นี่ นะครับงดงามเลยนะก็มี วี เอส ซี นะครับก็คือ traction control ตรงนี้นะฮะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะฮะฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ control นะครับก็ตามธรรมดารถทั่วไปนะคุณผู้ชมกระจกไฟฟ้า central lock นะครับปกติดีแผงประตูเนี่ยสวยนะฮะดำตัดกับแดงนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คประตูอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับซีนอะไรจิกเข้าอ่ะลองดู นะครับงดงามเลยคุณผู้ชมไม่มีตำหนิอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ scuff plate Vios อยู่ครบถ้วนแผ่นเลสนะครับแผ่นเพจ อ่ะ หัวน็อตนะครับเสาบีไม่เคยขยับสติกเกอร์ลมยางนะครับเดิมเดิม เดิมเดิมทุกจุดหัวน็อตไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมคันนี้อ่ะไล่มาดูซิมีตรงไหนขยับไหมนะครับไม่มีเลยนะคุณผู้ชมหัวน็อตแก้มเนี่ยนะครับเดิมหมดเลยนะเก็บแกะอันนี้ให้ดูก่อนนิดนึงอึ๊บโอ้แกะยากแน่นเลยนะครับค่อยๆแกะนะเดี๋ยวมันจะขาดเอา อึ๊บ อ่ะโอเคนะครับนี่เดิมๆไล่ไปเลย นะครับสวยๆคุณผู้ชมคันนี้งดงามจริงๆนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ Vios รุ่น High ไปขับ เบาะภายในสวยๆแบบนี้นะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้งดงาม แกะออกมาด้านนี้นะครับนี่รอยคีบ robot โรงงาน นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆยันเม็ดล่างๆเลย นะยาวขึ้นมานะครับผมบอกเลยนะว่าคุ้มนะคุณผู้ชมอย่าได้พลาดเชียวคันนี้นะครับติดตรงท่ออย่างเดียวใครชอบรถเดิมๆนะต้องขออภัยนะฮะแต่ท่อไม่ใช่ปัญหานะคุณผู้ชมกับการได้ตัวไฮเนี่ยแล้วได้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยคุณผู้ชมตัดเรื่องท่อไปเถอะนะครับคุณผู้ชมไปทำท่อใหม่ผมเชื่อว่า ไม่น่าน่าจะสัก สองสามพัน บาทปะคุณผู้ชมน่าจะประมาณนี้ไม่ไม่น่าเกินนี้นะครับไม่ไม่ได้แพงอะไรนะถ้าคุณผู้ชมไปทำท่อเดิมแต่ถ้าเกิดว่า ใครไม่ซีเรียสนะครับก็ใช้ท่อนี้ได้นะมันไม่ได้ดังอะไรมากมายเสียงก็เพราะอยู่นะครับเท่าที่ผมลองขับมาเนาะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับฝั่งซ้ายนะเอาไว้ control ในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับปุ่ม push start ผมมีบอกให้เรียบร้อยนะฮะในภายในเนี่ยก็จะมี option ฟังก์ชันตามที่ผมแจ้งไปนะจอ touch screen นะครับแอร์ auto เกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับแล้วก็ในเรื่องของนี่มีกล้องตรงนี้ให้เนาะที่บอกไป นะครับก็จะเป็นกล้องหน้า นะครับกล้องหน้าติดศูนย์มาเลยแบบนี้นะครับงดงามเลยนะขอดูหน่อยมีเอกสารอะไรให้ดูบ้าง อึ๊บนะครับสำเนารถนะครับนี่เลยนะเป็นรถบริษัทนะรถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานเนาะแต่ไปทำไมไปทำท่อมาเนาะผมก็แปลกใจเหมือนกันนะอ่านะครับเป็นชื่อบริษัทนะครับซินเจเนติกเนาะ นะครับก็ประมาณนี้น่าจะเป็นรถใช้ในหน่วยงานนะฮะก็ว่ากันไปนะครับที่เหลือก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย นะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อในเรื่องของ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันคุณผู้ชมว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับไล่มาประมาณนี้นะสำหรับภายในนะหลังคงหลังคาเดิมๆนะครับ งดงามแบบนี้ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันหน้าห้องเครื่องนะครับว่าโครงสร้างหลักหน้าห้องเครื่องเป็นแบบไหนนะครับรูปโฉมเขาเนี่ยงดงามอยู่แล้วนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าใครอยากได้นะครับใครหาอยู่ Vios ตัว High ตัวท็อปสุดรีบโทรมามันจะอยู่ไม่นานนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูในเรื่องของรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือรายละเอียดตัวรถคันนี้ยินดีให้คำปรึกษาเพราะฉะนั้นต้องรีบนิดนึงนะครับไม่งั้นมันไปไวจริงๆเพชรยนต์เนี่ยขายรถกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันเนาะมันไปไวมากๆนะครับสำหรับรถยนต์มือสองของเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันนะสำหรับตัวห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์แน่นอนว่าเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียงนะครับจับคู่มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ด สปีดพร้อมกับ shift lock นะแล้วก็หนึ่งร้อยแปดแรงม้าคุณผู้ชมเพียงพอกับการใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ อี แปดสิบห้า ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้เป็นเบนซินนะครับมาไล่ดูโครงสร้างนะให้ดูหัวน็อตแต่ละเม็ดก่อนเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้เบ้าโช้คเดิมเลยคุณผู้ชมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆรอยซีลไม่เคยโดนแกะโดนแงะหัวน็อตคานฝั่งซ้ายนะครับไม่เคยขยับแก้มไม่เคยขยับฝากระโปรงตัวในไม่เคยขยับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆทุกเม็ดเลยแบบนี้ไล่มานะครับคานเดิมแก้มเดิมนะครับไม่มีรอยโป๊สีพ่นสีอะไรเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับหัวน็อต นะชี้ให้ดูทุกจุดเพื่อความสบายใจหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับหม้อนงหม้อน้ำสภาพเดิมไม่เห็นมีคราบไหลเยิ้มอะไรสภาพห้องเครื่องคือแห้งสนิทแบบนี้นะครับงดงามแบบนี้เลยคุณผู้ชมไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน คุณผู้ชมถือว่าไม่เยอะนะสำหรับ Vios อ่ารุ่น High นะครับหายากนะคันที่แล้วผมขายไปไมล์ แปดหมื่นสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุ้มมากนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับหัวน็อตเดิมๆนะครับไฟหน้าเดิมไทยโคยโตะตรงนี้ สองฝั่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปดูฝั่งนู้นอีกทีนึงนะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับติ๊กเกอร์มอกรอยซีลเม็ดอาร์คเดิมๆหมดทุกจุดหัวน็อตเดิมนะครับไล่มาหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมไม่เคยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้านะฮะตาปั๊มโตโยต้าหัวน็อตไม่เคยขยับเลยคุณผู้ชมนี่ ฝาเดิมแท้นะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศอยู่ครบถ้วนแผ่นกันความร้อนสวยๆนะครับซีลนะฮะ นี่เล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆสภาพรถสวยกลิ้งคุณผู้ชมนะอยากจะแนะนำจริงๆสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยตัวไฮมีอยู่คันเดียวเพิ่งเข้ามาหมาดๆรถเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้นะครับถ้าปรับเสร็จแล้วล้างขัดสีเสร็จแล้วผมบอกได้เลยว่ากริปนะฮะล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวผมจัดการให้หมดภาษีพรบผมต่อให้แนะนำให้รีบโทรเท่านั้นเลยนะครับไม่ได้บอกว่าไม่ได้บิ้วให้แบบว่าอยากขายนะแต่คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมหาอยู่อ่ะคุณผู้ชมต้องรีบนะครับผมบอกแล้วว่าปีนี้ทั้งปีมีเข้ามาสองคันผมขายไปแล้วสองคันคันนี้คันที่สามนะครับถ้าสนใจต้องรีบโทรนะครับคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดแล้วนะสนใจ รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเนี่ย ติดต่อมาหลังไมค์ได้ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถนะครับแนะนำให้ add ไลน์กันมาเนาะหรือโทรกันเข้ามาบางทีคอมเมนต์ใน YouTube อย่างเดียวเนี่ย ผมอ่านช้าด้วยแล้วก็ผมตอบกลับไปพี่ๆคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นอย่างเงี้ยนะครับกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้คุยกันเนาะแนะนำให้ add ไลน์มาเลยนะครับแล้วได้คุยกันแน่นอนได้จบกันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ